สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับบริษัท ARM Corporation จำกัดนะคะ วันนี้นะคะนาจะมานำเสนอการ ปิดเสียงของสวิตช์ตัวนี้นะคะ เป็นสวิตช์ปุ่มกดนะคะ บางครั้งเนี่ยหน้างานนะคะ จะมีปุ่ม ปุ่มกดเสียงตัวนี้มันดังออกมา ดังปานกลาง ดังน้อย ดังมาก อันนี้ก็คือมันจะแล้วแต่การตั้งค่าของเรา แต่ลูกค้าบางหน้างานก็คือไม่ไม่อยากให้มันดังเนาะ อยากให้มันเงียบๆอะค่ะ อันนี้เรามีวิธีการปรับได้นะคะ ช่างจะมานำเสนอช่างช่างจะมานำเสนอคลิปตัวนี้นะคะ ว่าปรับยังไงนะคะ ไปรับชมกับช่างเทคนิคของเราได้เลยค่ะ
นี่ครับวันนี้จะมาสอนวิธีการปิดเสียงนะครับ ปิดเสียงไอตัว สวิตช์ ทัชไร้สายนะครับ เนี่ยกดแล้วมันจะมีเสียงนะครับ อันนี้เราจะมาสอนวิธีการปิดเสียงนะครับ ให้เรากดปุ่มที่ตัวโมดูลนะครับหนึ่งที อ่า เราลองลองเทสได้เลยครับ อ่า นี่ครับการปิดเสียง ถ้าเราอยากให้เสียงกลับมานะครับ เรากดอีกหนึ่งที เสียงก็จะกลับมานะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปการ ปิดเสียงของสวิตช์กดตัวนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะนาขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ